น้องโถเอ้ยไหวปะเนี่ยฮะไหวปะเนี่ยถามจริงฮะหรือต้องให้สอนมาเล่นเกมอ่ะว่าต้องเล่นยังไงมันถึงจะขึ้นมา สองพัน แบบพี่เนี่ยกระจอกอย่า
อ๋ออะไรน้องโง่
โอ้ ยมึงได้ด่ามันเนี่ยขอด่ามันก่อนไอ้คนดูเวรเนี่ย
ไม่ได้ เอ้ย
ผมเกลียดคนดู
เรื่องอะไรหน่อย โอ้ยเราเกลียดคนดูอีกแล้วทำไมแบบเจียวจ้าวเกินไปนี่มันใช่เป็นตลาดนะไอ้โง่ทำไม
เจียวเจ้าไอ้น้องเจ้าเจ้าไอ้น้องฮัลโหลอย่าพูดมากฮัลโหลอย่าพูดมากหัดหุบปากบ้างบางทีอ่ะรู้จักคำว่าหุบปากป่ะพอแพ้มากพูดจามากเนี่ยมันก็จะดูเหมือนไก่กาเกินนะรู้จักคำว่าไก่กาไปไอ้อ้อนรถผักก็มาไอ้โง่
เอามามัน
เอามัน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 
มีสองรอบ
มาอยากเจอแล้วว่าด้วยบุญศิษย์บุญกุศลที่มีบุญกุศลที่มีหลวงปู่เข้มอยู่เข้าข้างลูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธเจ้าไปต่อเลยว้าวอีกรอบหนึ่งก็ตึงอยู่แล้วมาเลยขออีกรอบหนึ่งตึงขออีกรอบหนึ่งตึงนโมสาวะโตโตสวาสุสันโมสาวะโตโตสวาสุสา
เอามาเอามาเดี๋ยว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 โอ้โห
มาแล้วความศักดิ์สิทธิ์ดวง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  สู้
ไอ้วงล้อเวงวะ
เป็นไงเราไอ้กระจอก
มันด่าพระบิดานะเนี่ยมันด่าเนี่ยเอามาแล้วอ้า
เอามันเอามัน
ว
โอ้ยฟังขอร้องแต่ว่าคนดูปล่อยผมไปเถอะมันไม่ได้เล่นแล้วเนี่ย
จบ โง่ไงเข้าใจว่า ก็โง่ไงมันจะดูว่ามันจะอ่านได้ไงอ่ะแค่สกอร์มันยังดูไม่เป็นเลยเอามัน
โอ้ยป้าเลิกเถอะป้าปล่อยผมไปแต่ป้านี่มันไม่ได้เดินแล้วเนี่ย
เดินเพื่ออะไรหนอไม่ได้เด
นี่ป้าจะให้ผมไม่ได้เล่นเลยล่ะฮัลโหลิถามเจียงแบ่งกันเล่นบ้าง
น แบ่งเรื่องอะไรหนออย่าปัญญาอ่อนนะไปโง่เอามัน อะไรวะ
ป้า มันโกงอ่ะ
น้องโกงเฉยเลยว่ะโง่เองหรือเปล่าไอ้กระจอก เอามัน
เอามันอะไรกระจอกอะไรน้องกระจอกอะไรน้องฮัลโหลก็บอกแล้วว่าอย่างโง่ก็คือโง่ฮัลโหลนะสุดท้ายแล้วมันก็มองดูเป็นชั้นต่ำเกินไปฮัลโหลนะรู้จักว่าเขามีสมองเนี่ยมันสมองมันจะขูดจะโผล่กี่โมงว่าถามจริงนะไอ้กายเอาไปทางไหนวะโอ้ทางนี้ทางนี้ลืมมึงไปถังขยะ
ไม่ได้ด่าว่าแค่เดียวเดียวเดียวแล้วก็รำคาญไอ้โง่แล้วก็รำคาญอยู่เนี่ย ไม่ได้เล่นเล่นกระจอกว่ะ ไม่ได้แล้วก็เอาคนดู
ลืมลืมลืมไม่ได้มานานคนดูโอ้ my god จบคนดูจบจบสิ้นอย่าทำผม
แบบนี้แหละคุณดู ความกล้าแบบนี้แหละวันนี้แหละ
สุดยอดนะสุดยอดนะให้มันได้แบบนี้เถอะว่าชีวิตนะให้มันได้แบบนี้เถอะว่าไอ้พวกคนดูเองนะ
เฮ้ย สวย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 
คนดูคนดูช่วยบุ้มหน่อยคนดู
เนี่ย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 อันนี้คนดูลีผมบิดอ่ะ
โอ้ไม่มันบิดไปเร็วคนดูผมไม่อยากแพ้มันวันหน้าคนดูก็ไม่ต้องรีบผมคนดูให้มันบิดไปเถอะคนดู
ไม่มีครับไม่มีครับ
เอามันเอามันอ่าอะไรน้องไม่มีอะไรน้องไม่มีอะไรน้องไอ้กระจอกฮัลโหลนะสมองอะสมองอะอย่าคิดว่าตัวเองชนะฮัลโหลนะแล้วทำไมอะแล้วทำไมก็ตึงเหมือนกันอะฮัลโหลนะ
จริง เฮ้ยเฮ้ยอะไรนักข่าววะ
ก็ไม่ว่าจะแพ้เหมือนกันละวะฮัลโหลนะจะชนะกี่โมงอะมันมีสิ่งคำว่าจะชนะปะฮัลโหลนะไอ้กระจอกไอ้รู้จักคำว่าดักดานปะฮัลโหลสมองก็ดักดานเนี่ยลงไปด้านล่างเข้าใจไหมลงไปคุยกับไก่อะไอ้โง่ลงไปคุยกับไก่ซะไอ้กระจอกรู้จักไหมคำว่ากระจอกอะถ้าไม่รู้จักเนี่ยก็ดูไว้นะไอ้ไก่ไอ้กระจอกเอาไอ้ไก่ไอ้ไก่
ดู ว่า ยาอ่อนนะ
ล้ำสิไว้ไกล จะตาสว่างกันกี่โมง อืม น่ะเห็นปะ พอใจไหมทีเนี้ยพอใจไหมพอใจไหมคนดูพอใจไหม คนดูจำใส่กระบาลไปเลยไม่เคยจะรักกันเลยแต่คนดูจบจบเนี่ยมันก็จบไปนานแล้วผมเกลียดคนดูเข้าใจไหมคนดูไม่เคยมีคำว่ารักผมเลยไอ้พวกคนดูเว้ย